อะไรวะโอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมของ Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ ของ LBSG ในมินิเกม ที่มีชื่อว่า The Survival Game นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกับนะครับ ที่เข้ามาเลยห้องแรก เมื่อกี้มาละ โอ้เตือนทั้งสองรอบชื่อ คนนู้นนะครับก็ ไม่รู้เหมือนกันตามมาได้ไง โอ้อนาถมาก อะไรของคุณเนี่ย เอาแบตจะหมดแล้ว เสียบชาร์จดิ เสียงดังอีก นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็จะไปที่ล่างนะครับโอเค
สวัสดีครับผม
อะไรผมก็พูดไปสิ จะอายอะไรบ้าหรือเปล่า
ไม่ชอบพูดนะครับมันรำคาญนะครับมันขี้เกียจพูดครับ ผมให้คนชอบพูดมากพูดมากเลยนะครับ
สวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดีนาย นายหันหลังดิ สวัสดี ทีมไหม ทีมไหมอันนี้ไม่ได้ทีมแล้วหรอกไล่มันไปไกลๆ
ไม่ใช่แล้วครับ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ผมกลับบ้านก่อนนะครับ
ล้อเล่นล้อเล่นไปไปไป อีกกี่นาทีเนี่ย
ไม่ว่าเราจะไปทางไหนนะครับ
ไทยทีม โอเคไหม
ไม่เอานะครับเราเล่นสองคนพอ
โอ้ ยเราเล่นแค่สองคนพอนะ
หมดสิทธิ์ครับ
สามตัวโอ้โห เอาโอเคครับอะไร ผมพิมพ์ผิดโอ้
สำหรับที่ คนที่ติดใจอย่าลืมกด subscribe ด้านล่างเลยนะครับ
ไอ้เหี้ยกูพิมพ์ผิด
และ มาได้
โอเคเกมก็ใกล้จะเริ่มแล้ว
ไม่ทราบจะไป เราไปเอาของก่อนกันนะครับ
โอเคไปละ ไปอุ้ยอุ้ยไอ้เขียวนี่วิ่งเร็วมากบอกเลย
นะครับเราก็มาเอาของก่อนนะครับ
อู้ขอ stone sword โอเค
มันเป็น
ปะ
ตอนนี้ก็
เดี๋ยวไปรอตรงพึ่งนะโอเค
ประมาณตอนตี 2แล้วนะครับ
ตอนนี้ก็
ตี 2กว่าแล้วเราก็ยังไม่
ตีหนึ่ง
เราก็ไม่รู้จักนอนนะครับ
ตีหนึ่งเนี่ย
ตี 1แล้วครับโอ้ผมตกเลข
ตีหนึ่งห้าหก โอเคไหม
โอ้ครับผมขอโทษครับคุณครับขอสายชาร์จแบตเลย
โอเค เอิร์ธระวังหลังครับ
ผมไม่กลัวครับ
ทางนี้มันอยู่ไหนวะ
ไม่ทราบว่าคุณอยู่ไหน
โอ้ทางนู้นทางนู้น
คุณครับคุณ
ข้างหลังเต็มเลยเลย
MC MR ครับ
กูไม่ได้มาครับ
คุณรอผมด้วยครับ
เดี๋ยวกูตกครับ
คุณครับพูดจาเพราะๆหน่อยครับ
เดี๋ยวหัวทิ่ม
เด็กที่ชมอยู่ทางบ้าน
เดี๋ยวหัวทิ่ม
เด็กที่ชมอยู่ทางบ้านก็อาจจะเอาไปล้อเลียนแบบก็ได้ครับ คุณเข้าทางไหนครับระหว่างสองอันนี้โอ้ย
ด่าไม่รู้ จุ๊บ อยู่ข้างบนเนี่ย
ไหนอะ
บนหัวคุณเนี่ย เอา bye bye ครับ See you again goodbye my friend
โอ้
โอ้ bye bye ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า
ไม่เป็นไร
ล้อเล่น
ตัดต่อ
ผมไม่ได้ตัดต่อนะผมก็จะ พิมพ์ที่ล็อบบี้เลย เดี๋ยวพิมพ์ถูกปะวะ โอเค โอเค กลับมาที่ล็อบบี้นะครับไป
แล้ว
เสียเวลาคนเดียวเลยเนี่ยตายตกลาวาเนี่ยบ้าหรือเปล่า
ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำอย่างนี้ครับ
โอ้ไปเถอะไป เอาแลกแป๊บ
ผมไม่กระตุกเลย
แลกแป๊บนี่สติ๊กแต่งเองโคตรเท่เลยหรือเปล่าวะ
ไม่ได้แต่งครับเขาเจ้า
ไป
มา
เร็ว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 
เข้าเลยนะ
กดเข้า ตั้งนานนะ
โอ้ คุณครับ
โอเค รอบนี้เราคุมกลางนะโอเคไหม โอเคไหม ถ้า VIP มาเราวิ่งโอเคไหม
ผม มิสเตอร์ซันนี่ครับ
ซันนี่เองว่าซันนี่
ซันนี่ถึงจะเป็นเด็กแต่ก็กดไลค์ได้นะตลกดี
ซันนี่ เหรอ
ไม่ตะลีตลก
ตะลีลกตลกดีเลย
นะ
โอเค
คุณดูสิไม่มี
ปิดประตูให้เขาด้วย
มัน
ล็อกเลย
ทะเลทรายนี่ครับ แต่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือ
เหมือนในคอมเลย
หาดสะอีนะครับมันไม่ดีเท่าไหร่
ทะลึ่งทะลึ่งหัวทิ่มหรอก
ชอบตบน้องจริงๆเลยนะครับ แล้วคุณนะ
โอ้เพิ่งยอมรับว่าเป็นน้องด้วยเหรอ
ครับคุณก็ไม่เคยเสียสละให้น้องเลยสักอย่าง
อันเหรอ โคตรไม่น่าเหลือเชื่อเลย
โอ้ยมีคน VIP ด้วยนะครับ
นี่ก็เหลืออีก30 วินะครับ ฮะ
ก็ คงต้องลากันไปแค่นี้นะครับ
29 ไม่ใช่ไอ้บ้า 28 27โอเค
โอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ แล้วนะครับตอนนี้ ผมกับคุณสกิททีวี ไม่ใช่เพื่อนกัน
เฮ้ยไปพูดถึงพี่เขาพี่เจมส์เขาทำไมเนี่ย
เขาเป็นคนที่หล่อมาก
เอ้าพิมพ์ผิดเอ้า ไม่เขียนนะ
ผมก็อยู่แคนสลาย
โอเคเกมใกล้จะเริ่มแล้วนะครับ
ผมอยู่แคนสลายนะครับ
ไปแล้ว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 โอ้ my god ปึ๊บโอเคเยี่ยม
ผมก็ไม่เคย ชอบเล่นเกมอะไรมากนอกจาก Minecraft นะครับ แต่ในวันนี้ผมอยากเล่น PvP มากเลย ไม่รู้ว่ามีเกมอะไรเล่นไม่รู้ครับ
นี่ก็ได้ อ้าวสวยแล้ว สวยแล้ว เอิร์ธมานี่เลยอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ ตาม เข้ามาครับ
กูไม่คุมกลางแล้วมานี่มานี่
มาตีคนนี้ครับ
ไม่ต้องคนนี้ไม่เอาคนนี้ไม่อยากเล่นคนนี้เหนื่อย อ้าวเกาะเต็มแล้วเหรอ เอิร์ธบวกบวก บวกเลยเอิร์ธ เอิร์ธอยู่ไหนเนี่ย
สวัสดีผมครับ ผมโดนตีมาครับ เด็กหน้าหู
เราต้องกระทืบเขาครับ เราจะปล่อยเขาไปไม่ได้ครับ เขา กวนเขาเตือนเขาผมครับ ตอนนี้
ตีครับตีผมตี
ตอนผมอัดนะครับ
ผมจะตายแล้วครับ
เรื่องของคุณนี่ เขาเล่น
ผมพูดอย่างนี้กับน้องคุณเหรอครับ
กำลังไล่ฆ่ามนุษย์โลก
ผมจะตายแล้ว
มนุษย์โลกมนุษย์โลกมนุษย์โลก อุ้ยอ้าวเอิร์ธซีโอเกน
ใครครับ
อีกแล้วมึงอ่ะ
คุณชอบด่าน้องคุณอีกแล้วนะครับ
เออ
ผมสกิททีวีครับผมลืมชื่อผมครับ น้องคุณอะไม่ใช่น้องผม น้องคุณเอิร์ธหล่อนะครับ
รอหน้ามันก็ปิด ได้ยังไง
ออกมาข้างนอกเลยครับ
โอ้อยู่ข้างบนนี่หว่าไอ้นี่นี่เก่งเหรอ มาเจอกันหน่อยสิ
แล้วก็
ขอโทษเพื่อนนายยาว เราไม่เล่นแล้ววันเนี้ยเราเหนื่อย อยากกินข้าวเยอะ
เรื่องนี้ผมก็ตายบ่อยบ่อย
โอ้โหคนนี้ บอกเลยโหดมากครับ ซีแล้วก็ขีดเกมเมอร์ปะอ่านไม่ออกอีกแล้ว
สกิดนายดูนี่ดิ นายดู
อะไรมันชื่อสกิดไม่ใช่หรอ สวัสดีนาย
วันนี้
สนุกไหม จะหนีเราทำไมเราไม่ได้ทำร้ายนายเลยเรานึกว่าเป็นเอิร์ธนะเนี่ย โทษทีเพื่อนเราเผลอตีเลย
ผมมีอะไรถามคุณครับ
ใครชื่อเอิร์ธวะเดี๋ยวกูตบ
ผมมีอะไรจะถามคุณ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยผีหลอก ไปแล้วผีหลอก
สกิด
อุ้ย
ผมมีอะไรจะถามคุณ
เอิร์ธผีหลอก ผีหลอกอะไรมาสะกิดเดี๋ยวกูตบหน้าทิ่มหรอก
ผมมีอะไรจะถามคุณครับ
ถามว่ายังไง
อะไรยาวที่สุดในโลก แล้วคนเยอะยาวด้วย
นั่นไงมึงอะลืมใหญ่
เปล่ากับรถไฟ ขนส่งคนเยอะ แล้วก็ยาว
ไอ้ชั่ว อยู่ไหนวะไอ้นี่เหรอไอ้นี่นี่เอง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 
ไอ้นี่
เอิร์ธ อันนี้ได้แล้ว
แก้แค้นให้ผมครับ
นี่ไงมันตายแล้ว
เย้ อนา
<laughs> ตายเองไอ้บ้า
ถมากเลยครับ
แกอัดมาได้7 นาทีแล้ว เดี๋ยวกูก็หลุดหรอก
วันนี้ก็เป็นเช่นเคยนะครับกระจอกครับ
เล่นสกายวอลดีกว่า เล่นสกายวอล สกายวอลสกายวอล
พอจะเดินคุณจะเดินไปนะครับมันกระตุก
เรื่องของผม มาเร็วๆมาเร็วๆออกสักตาไปเถอะสกายวอล
นะครับจะกระโดดเข้าไปแล้ว
เขาเลย เล่นได้จบตาหนึ่งครับจบคลิปเลยนะครับ
เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเก็บ FF กันนะครับ
มันจะมี SF อีกเหรอ
ผมชอบเล่นนะครับมันเป็นเกมที่ไม่ค่อยมันเท่าพี
คนน้อยอะหนุกเว้ย
ไม่ว่าเกมสลายของผม
มาเร็วเอิร์ธมาเร็วสิ
มันก็
ช้าว่ะด่านนี้มันยังหนุกเลย
คือว่าผมเล่น
ออกมาออกมาอย่าเข้าออกเร็วกดออกให้ด่วน
คนดู
กดออกให้ไวเร็ว
อุ้ยไม่มีอุ้ยเขาเล่นด้วย รอเลย
มันไม่ออกมาวะกูได้เล่นแล้วเนี่ย
แล้วนี่ไง
ไม่ยอมออกมามึงไม่ได้เล่นนะเว้ย
ออกมาแล้วเนี่ยเข้าไปแล้วนะ
เข้าเลยก็เข้าอยู่เนี่ยมันเข้าเร็วไปดึงเลยวะยังไม่ได้เข้าเนี่ย
อีก3 วิ
เอ้า กูทำอะไรกูได้เป็นคนดูเหรอ
มีคนดูเยอะด่าน ผมไม่ชอบ
โอ้อะไรเนี่ยโอ้แหลกตอนนี้แหลก
รอผมด้วยสิครับ
มีน้ำด้วยเหรอ
โอ้มันแหลกครับผมก็แหลก
หลุดอย่างนี้ หลุดหรือเปล่า
อย่างนี้มีหลุดครับ
เดินได้ไม่ไป
รอผมด้วย
ผมนี่เข้าเกมเลย
เราเรื่องอะไรอ่ะ
เอา
คุณเป็นพี่ที่แย่มากเลย ทำไมคุณล่องหนนะครับ
อะไรเนี่ยทำไมผมเข้าไม่ได้วะ
ผมดู
แล้วก็แหลกแล้วตัน 3 วิเว้ย
แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ด้วย ผมได้เป็นผู้เล่นนะครับ
โอ้
เย่ ผมได้เล่นด้วย
ไม่ได้เล่นว่ะ
ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีสตีฟ
สวัสดี
เอ้า ดีเลยสตัน3วิครับ เกมนี้แบบโคตรแหลกเลย
แต่ผมมาแล้วพึ่งไหมโอ้พึ่งกันเลยครับ นัดพบกันแล้วเล่นด้วยกัน
โอ้โหเจอซันนี่ด้วยเป็นไงล่ะ
เจอผมไหม
ดูสิดูชื่อดิ
แล้วคุณเห็นผมไหม
ไหนวะ หาไม่เจอ
แล้วผมมาคุณนั่นเอง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นไง ไหนวะ
นั่นน่ะเลย
นะครับ
หายไปไหนแล้ววะ
ผมอยู่ตรง
นี่
รู้ได้ไง
เห็นแล้วเห็นตัวไกลๆ
กระโดดเปล่ากระโดดหรือเปล่า ดูผมครับดูผมไม่ใช่แล้วครับ
ใช่นั่นกระโดดอยู่แต่มันเกมมันดีเลยไง
ดีเลยครับเนี่ย
มันวาร์ปมันวาร์ป
ทำไมผมเป็นคนกระโดดด้วยตอนนั้น
เกมก็จะปล่อยลงแล้วโอ้ยโอ้ย
อะไรเขาจะปล่อยลงแล้วครับตอนแรก30ตอนนี้50แล้วครับ
คือง่วงนอนแล้ว
นี่มันตีหนึ่งเท่าไหร่แล้วเนี่ยครับ
ไอ้บ้าเอ้ย25มาหลายรอบแล้วเนี่ย โทรศัพท์กูแหลกหรือเปล่า
ไม่รู้นะครับผม
25มาหลายรอบแล้วไอ้บ้าเอ้ย
24 แล้ว
เอ้ยเป็น VP เว้ย ได้ขวานเพชรด้วยเป็นไงล่ะโคตรหล่อล้อเล่น
โอ้มีขวานด้วยเหรอครับ
ล้อเล่น
คือว่าผมไม่ค่อยอยากจะพูดนะครับแต่พูดเยอะแล้วด้วย มันก็เป็นอย่างนั้นเลยครับ
โอ้ เมื่อไหร่เกมจะเริ่มวะเฮ้ย
เด็กโดนดีดออกจริงๆ
50 นาทีแล้วเนี่ย ล้อเล่นล้อเล่น
VIP เข้ามาด้วยนะครับ
เฮ้ย VP มันออกมาแล้ว
เข้ามาครับ
มันเขียนว่า
ออกครับ
QUIT เนี่ยมันออกมาแล้วไอ้บ้าเอ้ย20นานแล้วนะ
โอ้ 20 ใจเย็นสิครับท่านครับ
เออพิมพ์ทับล็อบบี้แบบ
ครับเรา
ได้ป่าวะ
จะไปพิมพ์
ไม่ติดลิขสิทธิ์มึงบ้าหรือเปล่า
ที่เขียนทำไม
มันกากแบบอีก50 ปีในเกมถึงจะเริ่ม
ก็วันนี้ไม่ได้อะไรเช่นเคย
โอเคได้เป็นคนดูก็ยังดีเว้ย ไปลุยลุยลุย
คนดูเนี่ย
ด่านพึ่งพึ่ง
คนดีใจนะครับ
ไหนวะ อันนี้เห็นแล้ว
ผมก็ได้เล่นนะครับ14 วิเป็นคนดูของด่านพึ่งครับ
นี่ปะวะ
ผมเป็น GM ของด่านนี้นะครับจะดี
ไม่ใช่วะไอ้บ้าเอ้ย
คุณเห็นสตีฟไหมเนี่ยสตีฟคนเนี้ย
สตีฟล็อก8
เนี่ยสตีฟเนี่ย LOL
เอามึงได้เป็นคนดูก็ไม่บอก
คุณมาดูคนนี้ดิครับ LOL ครับ
ทะลึ่งทะลึ่ง
เนี่ย LOL หาดิครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นผมหาคนมาก็ได้ นี่ครับสตีฟคนเดิมครับ
เกมเริ่มแล้ว
เดี๋ยวคุณจะ
เดี๋ยว จะมา VIP กันดีกว่า
เราไปดูตรงกลางกันนะครับ
ติดตามชีวิตของ VIP แล้วก็
ผมไม่อยากอยู่กับ
กดผิดอีกไอ้ป้าเอ้ยเอากดไปเล่นเกมกันดีกว่า
สตีฟเลยนะครับ
โอ้ยดูท่าคลิปจะยาวด้วยสิ
ผมคิดว่าครั้งนี้เป็นการที่เรามาดูตัวกันก่อนครับ ยังไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่
เอ
คุณได้จับคู่อยู่กับใครครับ
เออเฮ้ย
ผมได้อยู่กับสตีฟล็อกแปดครับ
โอ้โหโอ้โห
เลิก
โอ้โห โอ้คงจะไม่ได้เล่นแล้วมั้งเนี่ย
สตีฟล็อกแปดเขาฉลาดเท่าไหร่
ก็ไม่เป็นไร เอาเอาออกทำไม
เดี๋ยว
เอาหลุดอีกเอาไอเวียนเอ้ย
เรามาจับตามชีวิตของคนที่อยู่ข้างในกันนะครับ
โอเคก็แค่นี้แหละ ถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับถ้าว่าอย่าลืมกด subscribe สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม